ไปฝืนแรงของโลกไม่มีทางหนี้สิน300,000 กว่าล้านยิ่งฝืนยิ่งเปลืองโดยใช่เหตุเราต้องยอมรับความจริง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือคุยสบายสบายสไตล์คุณกบนะครับพี่กบครับเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมปีนี้เองนะฮะพี่ดนัยในเจาะลึก Inside Thailand เนี่ยพูดเรื่องราวของการบินไทยแล้วในคลิปนั้นเนี่ยแกพูดเลยว่าลุงตู่ออกมายอมรับเราก็เห็นเป็นข่าวสงสัยจะไปไม่รอดต้องปิดแต่มันก็มีคนบางกลุ่มที่เอาเราต้องไปยื้อเราต้องไปฟื้นฟูเพื่อเข้าสู่กติกาสากลเมื่อ 28 พฤษภาคมพี่ก็ไปปรากฏตัวรายการชวนหาเรื่อง
ถ้าเป็นผมคิดผมจะคิดอีกนอกกรอบผมไม่คิดแบบพาราไดม์เดิมๆนะครับเพราะถ้าพาราไดม์เดิมๆก็เจ๊งแบบเดิมๆนะครับ
อืมอืม ครับ อ๋อ
ถูกไหมครับ
ไอ้สูตรเดิมๆเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ย
ครับ
ลดทุนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่มองข้ามไปเลยไม่สนใจเลย
ครับ โอ้ ไม่ได้ไปลดนะครับเสียเวลา
เออ
ปล่อยมันอย่างนี้เลยยะถาวริวหาไปเลย
อ่า อ๋อบางสกุลไปเลยโอ้นี่พี่ข้ามช็อตไปเลยนะคือไม่ต้องไป
บอกแล้วนะงานนี้ขำๆ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวทิกซีเรียส
เรียกว่าไม่ต้องไปขอล้มขอฟื้นฟู เปลี่ยนโหมดไปขอล้มละลายเลยดีกว่า
แล้วสร้างใหม่เลย
แล้วสิ่งที่พี่พูดออกมาคือพี่บอกเลยว่าปิดมันซะทำไมพี่ถึงต้องพูดอย่างนั้นนะฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับการฟื้นฟูเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าสิ่งใดที่ฟื้นฟูได้ก็ควรฟื้นฟูแต่สิ่งใดที่เหลือบากกว่าแรงที่ฟื้นฟูไม่ได้เนี่ยเราต้องยอมรับความจริงในความจริงนั้นเนี่ยดูได้จากตัวเลขดูได้จากข้อมูลเหมือนกับคนนะครับป่วยหนักๆเนี่ยเขาถึงมีความคิดเรื่องการุญยฆาตผมถึงบอกว่าจริงๆแล้ววันนั้นนะผมดูตัวเลขดูอะไรแล้วเนี่ยผมคิดว่าเนื่องจากการบินไทยเป็นของคนไทยทุกคน เราอยู่ในสภาวะที่ไม่มีเงินมากมายเพียงพอที่จะทำเราต้องเลือกจัดสรรให้เป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับปัจจุบันและอนาคตเพราะฉะนั้นเงินที่จะเอาไปฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ศูนย์เปล่าซะเยอะผมจึงเสนอความคิดนั้นไปเพราะคุณดูได้ง่ายๆตัวเลขเลยครับขาดทุนประมาณ 4-5 หมื่นล้านมีหนี้สิน 300,000 กว่าล้านหนี้สิน 300,000 กว่าล้านเนี่ยดอกเบี้ย 2% ก็ 7,000 ล้านแล้วต่อปี 2% นี่ดอกเบี้ยเงินฝากนะครับแล้วดอกเบี้ยเงินกู้มันเยอะกว่านี้เยอะคุณจะต้องทำรายได้กำไรเท่าไหร่ที่จะไปคุ้มไอ้ค่าดอกเบี้ยของเก่าต้นทุนที่คุณมีสมาสมัยดั้งเดิมอยู่เนี่ยค่าเครื่องค่าอะไรต่างๆเนี่ยแพงมหาศาลรวมทั้งค่าบุคลากรด้วยคุณรู้ไหมเนี่ยกัปตันเนี่ยพวกกัปตันในโลกเนี่ยว่างเยอะแยะเลยคุณจ้างใหม่ในราคาถูกกว่าเก่าจุ้มเลยเครื่องบินเวลาเนี้ยเยอะแยะเลยครับจอดนิ่งเลยนะคุณจะเช่าราคาถูกเท่าไหร่เขาก็ให้คุณเช่าเพราะไม่เช่าทุกวันมันก็กินค่าเสื่อมไปทุกวันมันก็เน่าผุพังไปแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทุกองค์กรนะครับไม่ใช่เฉพาะการบินไทยนะทุกแห่งในโลกนี้ไม่ว่าจะไทยหรือต่างประเทศหรืออะไรนะเจ๊งได้ด้วย2สาเหตุหรืออย่างมากก็3สาเหตุผมพูดเสมอคือ1โง่2โกงหรือ3ทั้งโง่ทั้งโกงไอ้ตรงนี้เราจะพิสูจน์ได้เลยนะครับว่าโง่เนี่ยคืออะไรจริงๆแล้วขาดความรู้ความสามารถขาดประสบการณ์ไม่สามารถติดตามสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้ที่2โกงโกงเนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือว่าอะไรที่มันไม่ควรได้ก็จะเอามาให้มันได้ซะเพื่อตัวเองพวกพ้องทรัพย์สินสิทธิหน้าที่ตำแหน่งอนาคตทุกอย่างไอ้ที่โง่และโกงใหญ่เลยไหมคือโกงตัวเองไอ้เนี่ยหนักเลยอันนี้กลับมาคำถามการบินไทยเนี่ยฟื้นฟูไม่ได้แน่เพราะอะไร หนึ่งเนี่ยนะครับโควิดทำให้การบินทั้งโลกเนี่ยมันหยุดคุณจะใช้เงินอีกเท่าไหร่ใช้กำลังอีกเท่าไหร่ไปฝืนแรงของโลกซึ่งไม่มีทางยิ่งฝืนยิ่งเปลืองโดยใช้เหตุคราวนี้ถ้าเกิดสมมติปล่อยให้ล้มลงไปใครเดือดร้อนข้อแรกผู้ถือหุ้นเดือดร้อนข้อที่สองเจ้าหนี้เดือดร้อนมันก็ต้องเฉลี่ยความเดือดร้อนกันไปแล้วเราก็ต้องป้องกันใครบ้างป้องกันหนี้ป้องกันธนาคารป้องกันผู้ถือหุ้นป้องกันพนักงานเราก็ป้องกันได้ดีที่สุดเท่าไหร่ผมเรียนตรงๆนะครับในทุกองค์กรเนี่ยมีพนักงานดีพนักงานไม่ดีถ้าเราล้างไพ่ไปทั้งหมดเลยเราก็สามารถเลือกพนักงานดีๆกลับเข้ามาทำงานใหม่ได้การบินไทยก็ยังมีทรัพย์สินที่มีมูลค่าเลยเยอะปัญหาอยู่ที่ว่าล้มไปแล้วก็จะเข้ากระบวนการฟื้นฟูอำนาจการจัดการทรัพย์สินไปอยู่ที่กรมบังคับคดีไม่ได้อยู่ที่กรรมการการฟื้นฟูซึ่งมันก็คนละเรื่องกันละอันนี้เราเป็นข้อคิดนะครับว่าเราเสนอแนะความคิดนั้นไปแล้วดูนะครับจากพฤษภาถึงปัจจุบัน6เดือนค่าเสียหายที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีรายได้อะไรเลยเงี้ยเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วค่าเสียหายเหล่านั้นก็ไปบวกเป็นขาดทุนไปเพิ่มขาดทุนไปเพิ่มแล้วเท่าไหร่เราถึงจะเพิ่มทุนเข้าไปเพียงพอไม่มีทางนั้นผมถึงบอกว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยนอกเหนือจากแก้ถูกทิศทางแล้วยังต้องแก้ทันเวลาด้วยทุกเรื่องนะครับผมอยากจะโยงไปไม่ใช่เอาเรื่องการบินไทยมาโจมตีแล้วไม่ใช่โยงไปเรื่องการทำมาหากินหรือการค้าขายโดยปกติทั่วไปถ้าคุณมีปัญหาอย่าปล่อยให้ปัญหานั้นมันไปเรื่อยๆคิดว่ามันจะแก้ตัวมันเองคุณต้องใช้ความรู้วิชาการไม่รู้ถามผู้รู้แล้วก็แก้มันใช่นี่คือตัวอย่างเลยว่า6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียหายค่าใช้จ่ายเหล่านั้นไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้อะไรเลยเดือนถึงไหร่ค่าจ้างพนักงานเดือนเท่าไหร่ครับ
หยุด จากข้อมูลปี 62 เนี่ยเฉพาะค่าพนักงานเนี่ยนะฮะ 31,000 กว่าล้านครับ
30,000 กว่าล้าน
มันมีข้อมูลอย่างเป็นทางการที่คุณดนัยเนี่ยขึ้นกราฟิกไว้เลยว่าเฉพาะค่าน้ำมันเครื่องปี 62 เนี่ย 54,000 ล้าน
เราไม่บินไม่เสียไม่เป็นไร
ค่าบริการการบินเนี่ยอีก 21,000 ล้าน ค่าซ่อมบำรุงรักษาอีก 19,000 ล้าน ค่าเช่าเครื่องบินและอะไหล่อีก 15,000 ล้าน แค่ 5 รายการเนี่ย 142,000 ล้าน
ค่าเช่าเมื่อยังไม่ล้มละลายก็ยังต้องจ่ายอยู่ถูกไหมครับไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็จ่ายในราคาเดิมด้วยนะแต่มีค่าปรับอีกด้วยนะเผลอๆถัดมาค่าซ่อมบำรุงคุณคิดว่าเครื่องจอดเฉยๆไม่ต้องซ่อมบำรุงเหรอก็ต้องเสียค่าซ่อมบำรุงอยู่ดีผมนึกว่าเนี่ยแหละครับวิธีคิดแล้วเราแก้ปัญหาไม่ทันเวลาไปเนี่ยก็น่าเสียดายคุณดูนะครับการบินเนี่ยลดปริมาณการบินลงไปกี่เท่าเดี๋ยวว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะว่าเป็นเท่าเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ขนาดบินยังขาดทุนยังเจ๊งเลยอะแล้วไม่บินมันจะไม่ยิ่งเจ๊งยิ่งกว่าเหรอถูกไหมคิดง่ายๆเร็วๆเนี่ยต้นทุนที่น่ากลัวที่สุดมี3ต้นทุน 1 เวลาเป็นต้นทุนที่น่ากลัวที่สุดคุณชักช้าอุ้ยอ้ายอะไรเนี่ยทุกๆอย่างมันกินเงินไปหมด 2 ต้นทุนแห่งความพยายามอย่างเช่นเรื่องต้นทุนแห่งความพยายามเนี่ย cost of effort เนี่ยไม่มีในระบบบัญชีนะครับแต่คุณจะเห็นได้เลยว่าเรื่องเดียวกันถ้าทำงานให้มันง่ายเข้าเร็วเข้าสั้นเข้าไม่ปิงปองไปปิงปองมานะคุณประหยัดเวลาทั้งสองฝ่ายประหยัดค่าแรงคนนู้นประหยัดค่าแรงคนนี้ประหยัดค่าน้ำค่าไฟประหยัดค่าสถานที่ total แล้วคุณประหยัดต้นทุนไปมหาศาลแล้ว3ที่เป็นน่ากลัวที่สุดเรื่องนึงนะคือต้นทุนในใจตัวคุณเอง
หมายความว่าไงพี่ต้นทุนในใจเรา
ใช่
ความฮึกเหิม
ใช่เพราะบางครั้งเนี่ยคุณรู้อยู่กับใจ รู้อยู่แล้วไอ้อย่างเงี้ยถ้าคุณรีบทำนะมันถูกต้องมันควรได้รีบทำนะแต่ความที่คุณมีมิจฉาทิฏฐิคุณก็ไม่ทำซะอย่างนั้นนะใครเจ็บตัวตัวเองเจ็บตัวองค์กรบริษัทหลายๆทุกแห่งที่ขาดทุนไปเนี่ยเพราะว่าขาดตรงนี้พอเรามีมิจฉาทิฏฐิไปเราก็อวิชชาเราก็โง่ไงเราก็เลยลืมคิดต้นทุนเหล่านี้ไปต้นทุนที่ผมพูดนี่นะไม่ค่อยมีใครมาคิดแบบผมหรอกมีข่าวเรื่องไทยสมายผมยัง
ใช่คือข่าวออกมาน่าตกใจมากคือเรารู้อยู่แล้วว่าศาลอนุมัติให้ไทยสมายล์เข้าสู่การฟื้นฟูธุรกิจแต่ในเวลาเดียวกันการบินไทยเนี่ยซึ่งถือหุ้นอยู่ในไทยสมายล์ก็ฟื้นฟูปรากฏว่ามันจะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมหรือเปล่าพี่
เป็นไปได้อย่างยิ่งผมเรียนไว้ฟังนะว่าการอุ้มอันหนึ่งอันใดถ้าเป็นผมนะผมเลือกอุ้มไทยสมายล์
ทำไมพี่
เพราะหนึ่งเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยการบินในประเทศสามารถเติบโตได้อย่างชัดเจนแต่การบินต่างประเทศหรือการบินทางไกลการบินไทยจะเป็นคนที่รับภาระตรงนั้นน่ะยังคงอีกนานพอสมควรไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะฉะนั้นฟื้นฟูตรงนี้เสียก่อนเลยไทยสมายล์เผลอๆเปลี่ยนโลโก้ไทยสมายล์ไปเป็นโลโก้ไทยอินเตอร์โดเมสติกซะเลยก็ยังดีรักษาโลโก้ที่มีมูลค่าไว้ก่อนแล้วไทยสมายล์เนี่ยคุณดูนะครับผมไม่อยากจะพูดนั่นเหมือนกับเดี๋ยวไปเชียร์ airline หนึ่ง airline ใดชื่อได้ไหมเนี่ย
สักนิดหนึ่งก็ได้
แอร์เอเชียหลายคนมาถามบอกว่าทำไมแอร์เอเชียถึงเปิด2สถานีสุวรรณภูมิดอนเมืองด้วยผมบอกใครก็ตามที่คิดเนี่ยฉลาดเขาบอกฉลาดได้ไงเปลืองค่าใช้จ่ายเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วไม่มีรายได้เหรอเราไปมัวแต่กลัวค่าใช้จ่ายแล้วไม่คิดถึงรายได้คุณดูนะครับ2สนามบินเนี่ยมันมีอะไรที่มีค่าสนามบินมีค่าอยู่แค่รันเวย์กับสล็อตคือช่วงเวลาที่ domestic กำลังเติบโตขึ้นแอร์เอเชียอยู่ดอนเมืองก็ต้องไปแย่งสล็อตกับสายการบินอื่นๆแต่พอย้ายไปอยู่สุวรรณภูมิไม่ต้องแย่งกับใครเลยว่างโล่งเลยพี่จะบินขึ้นกี่เที่ยวก็ได้สบายมากเลยเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้เลยว่าผมเนี่ยจองเครื่องบินเนี่ยไปไหว้ไข่อะที่นครอะสะดุ้งโหยงเลยวันหนึ่งได้กี่ flight คุณดูดิใช่ไหมครับแล้วดูเชียงใหม่สิโอ้โหตอนช่วงปิด 3-4 วันไปเนี่ยเต็ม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 จนล้นเนี่ยไอ้นี่คือเห็นว่าสามารถเพิ่มสล็อตได้ทันทีถ้าสมมุติว่าคุณมีไทยสมายอย่างเงี้ยแล้วคุณยังบินอยู่คุณเพิ่มบินตรงนี้ได้เลยแล้วราคามันก็ได้ในขณะที่เขาขาย 3-4 พันคุณขาย 3-4 พันยังไงคุณก็กำไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าเชื่อม domestic เสียก่อนเพราะยังไงก็ตามเรา domestic เราเนี่ยตอนนี้เดินได้และอีกเรื่องนึงนะครับทุกๆองค์กรคนที่เข้าไปนั่งในระดับเป็นบอร์ดเป็นอะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อย่างน้อยก็มีการกลั่นกรองไปในระดับหนึ่งแล้วว่ามีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์อะไรเนี่ยนะครับเราเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยมีสถานภาพของตัวเองพอมีสถานภาพของตัวเองปั๊บเนี่ยเวลาเข้าไปทำอะไรก็ตามเนี่ยพยายามจะรักษาสถานภาพตัวเองบางครั้งเนี่ยรู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควรนะแต่ไม่อยากขัดแย้งกับเพื่อนร่วมบอร์ดไม่อยากขัดแย้งกับนโยบายก็เฉยซะอันอย่างนั้นเนี่ยบางทีก็เรียกว่าแก้โง่เล็กๆแต่แก้โง่ใหญ่มีกันนั่นเยอะนะครับส่วนใหญ่แก้โง่ใหญ่เนี่ยมาจากเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักนะครับเช่นในองค์กรอื่นๆเนี่ยหลายองค์กรเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะที่การบินไทยที่เดียวหรอกทุกองค์กรเลยนะครับเจ้าหน้าที่ระดับกลางระดับล่างเนี่ยมักจะยึดเอากฎระเบียบแล้วมาอ้างโดยให้สิ่งเหล่านั้นตัวเองมีคุณค่าและมีความสำคัญพอตัวเองมีคุณค่ามีความสำคัญมาปั๊บคนที่จะทำอะไรก็ตามให้มันถูกต้องหรือพยายามก็ต้องพยายามไปเอาใจซึ่งภาษาจีนเรียกอะไรไปฮู
อ๋อ ออกสู่ฮก
ซูฮกเนี่ยครับเขาถึงเกิดเป็นระบบมันไม่ใช่ระบบเฉพาะบอร์ดเฉพาะอะไรนะครับแต่บอร์ดนี่จะไปฝืนกับพวกนั้นได้ไงเพราะบางคนเนี่ยมีตั๋วรัฐมนตรีมาสมัยผมเป็นผู้จัดการใหญ่ AOT ผมเคยดุพนักงานระดับฝ่ายสักพักเดียวมีเสียโทรศัพท์เข้ามาเลยเฮ้ยอย่าไปโกรธมันเลยใจเย็นๆไอ้เนี่ยมันก็อย่างนี้แหละมันก็มีบ้างไปเล่นกอล์ฟอะไรเงี้ย คุณว่าผมจะโกรธไหมล่ะเพิ่งว่ามันแบบว่าไปเล่นกอล์ฟเนี่ยเอาเวลางานไปเล่นกอล์ฟเนี่ยผมก็เลยเรียกมาพบถามว่าเฮ้ยรักเองนะถ้าเองออกไปเล่นกอล์ฟเนี่ยคนก็นินทานะเวลางานเนี่ยทำงานเนี่ยเวลาตามงานไม่ได้แล้วถามอยู่ไหนอยู่หนามกอล์ฟเนี่ยมันถูกที่ไหนแล้วมันเริ่มก็ไปให้น้ำตีโทรมาว่ากูเนี่ยอย่าน้ำตีมาบีบบัวเท่านั้นเองคุณใช่ไหมน้ำตีโกรธผมเลยมันกลับไปฟ้องอีกทีหนึ่งมันหาว่าผมน้ำตีไปว่าบีบมันน้ำตีเขาเคืองผมอยู่หลายปีนะคุณต้องเข้าใจนะครับคนเป็นหนึ่งองค์กรเนี่ยบางครั้งน่าสงสารนะแรงบีบรอบทิศผมเรียนตรงๆดูไม่ได้ดูใครแล้วครับดูท่านนายกในปัจจุบันนี่แรงบีบรอบด้านทั้งนั้นนะนี่แหละคือประเด็นผมถึงบอกว่าเวลาทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเราแน่ใจว่าเราทำสิ่งที่ถูกแล้วเนี่ยเราก็อย่าไปยึดมั่นกับตำแหน่งเป็นผมสมัยนั้นบีบผมมากๆผมก็ลาออกไม่เห็นเป็นไรเลยก็สุขสบายแบบความสุขไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งใหญ่โตนะครับความสุขอยู่ที่เราได้ทำอะไรอย่างภาคภูมิใจและมีเกียรติเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแกล้งโง่เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าพนักงานในระดับกลางระดับกลางที่ยังไต่เต้าขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาอำนาจหน้าที่ตัวเองไปอ้างกฎระเบียบยกตัวอย่างไทยอินเตอร์ได้ง่ายๆก็ได้คนที่มีสิทธิ์ในการที่จะให้คนขึ้นเครื่องหรืออะไรก็ตามจองที่จองที่นั่นพวกนี้เส้นทางนั้นแหละเอาตรงไปตรงมาเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมเลือกที่นั่งบางทีผมเนี่ยจองไปบอกว่าผมอยากได้นั่งที่นี่เงี้ยไม่ได้หรอกเต็มเอาขึ้นไปว่างเอ๊ะมันยังไงวะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเกิดเราเสียเงินนะเราไม่ได้ขึ้นฟรีนะแต่คุณดูอย่างบางสายการบินเนี่ยคุณเสียเงินขึ้นไปปุ๊บคุณได้นั่งตรงนั้นแน่นอนถ้ามันว่างไอ้นี่มันชัดเจนผมนึกบอกไอ้นี่เรื่องหนึ่งแล้ววิธีโง่อีกเรื่องเดียวเลยไหมผมเนี่ยจำเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตเลยนะวันหนึ่งผมอยู่เมืองจีนผมจะต้องบิน domestic ในประเทศไทยผมกลับมาปุ๊บที่ดอนเมืองแล้วผมจะต่อไปเลยไปต่างจังหวัดเลยผมก็จัดเวลาพอลงเครื่องมาปั๊บผมก็ต้องบินขึ้นปุ๊บผมจะซื้อตั๋วไงผมให้เลขาผมจองตั๋วเลขาผมก็บัตรเครดิตรูดไปปุ๊บเอา ticket มาให้ผมผมก็เอา ticket ไปเช็คอินเขาบอกตั๋วใบนี้รูดบัตรเครดิตเอาแล้วไงขอดูบัตรเครดิตดิเอ้าผมไม่มีอ่ะเอาไม่มีไม่ได้คุณเอาบัตรใครมารูดเอาผมแล้วทำไมต้องตั้งกฎกติกาเนี่ยแล้วสุดท้ายตอนหลังกฎระเบียบนี้ก็เลิกถ้าเราผมไม่โวยหนักๆเข้าก็ไม่เลิกแล้วตอนคิดแต่แรกมันไม่คิดนี่คือตัวอย่างเลยโอ้ยผมโวยเรื่องใหญ่เลยนะเพราะว่าผมไม่ยอมอ่ะผมไม่ขึ้นเครื่องไม่ได้ยังไงอ่ะแล้วก็อ้างกฎระเบียบคุณจะเจอได้ในหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยครับมีกฎระเบียบผมเคยไปที่สำนักงานที่ดินแห่งหนึ่งไปยื่นขอแบ่งแยกโฉนดพี่ชายกับผม2 คนคนละครึ่งผมจะขายครึ่งหนึ่งแล้วโอนครึ่งหนึ่งของพี่ชายจะคิดค่าโอนค่าธรรมเนียมโอนนะคุณว่าคิดครึ่งแปลงหรือคิดเต็มแปลงผมโอนครึ่งเดียวอ่ะ
เขาคิดเต็มแปลงพี่
ผมควรจะจ่ายแค่ครึ่งแปลงไหมเขาบอกไม่ได้เขาคิดเต็มแปลง
ตรรกะมันผิดเลยพี่
ผิดที่เขาบอกโอนครึ่งเดียวอ่ะ
เขาต้องบอกว่ากฎเกณฑ์กฎหมายมันเป็นเช่นนี้ไง
แล้วคุณรู้ไหมเขาทำไง
ทำไงพี่
พี่ครับพี่ครับผมขอดูกฎหน่อยได้ไหมครับ เนี่ย
ท้าทายอีก
ไม่ใช่ท้าทายเขาตอบว่าไงรู้ไหมเป็นความลับทางราชการอ้าว
โอ้
เฮ้เมื่อเร็วๆนี้ผมไปขอชำระหนี้เขาจะคิดค่าประเมินทั้งหมดของผมมีแปลงเดียวคนอื่นมีหลายแปลงผมชำระหนี้ของตัวของผมเขาคิดค่าประเมินทุกแปลงที่ผมคนเดียวผมถามทำไมต้องจ่ายคนเดียวเขาบอกก็คุณรับผิดชอบอ่ะเอ้าผมรับผิดชอบของผมที่เคสเนี้ยแน่เลยไหมเขาบอกคุณได้จริงไปสั่งให้ประธานมาสั่งฉันดิผมก็เดินไปบอกประธานเลยดิประธานบอกงี้ได้ไงวะเนี่ยนี่คือตัวอย่างแล้วไอ้เด็กพวกเนี้ยกำแหงนี่คือตัวอย่างจริงๆเกิดขึ้นกับชีวิตจริงเลยเนี่ยผมจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเวลาท่านเจอหน่วยงานแบบนี้ท่านจะเจอเยอะมากเลยนะครับเก็บมาเล่าสู่กันฟังแล้วเราจะช่วยกันแก้สังคมนี้
แนวทางคิดของพี่กบนั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเขายังมีความไม่ธรรมดารอทุกๆคนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนั้นทุกปัญหาปรึกษาพี่กบได้แกจะให้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่แกจะสามารถให้ได้จากประสบการณ์ของแกโดยความคิดของแกที่ตกผลึกแล้วรับประกันได้ว่าไม่เหมือนใครเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอย่าลืมเข้าไปกดคลิกกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วใครที่ถนัดการเข้าไปใน Facebook ในชีวิตประจำวันก็ง่ายได้คลิกเข้าไป URL Facebook ข้างล่างนี้นะครับและพิเศษสุดครับพี่กบทำเพิ่มอีกหนึ่งสื่อครับสำหรับคนที่ใส่หูฟังโดยผ่านพอดแคสต์ข้างล่างนี้ตั้งแต่ EP นี้เป็นต้นไป
คุยกับพี่มีทางออก